สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้ตอนนี้แม่เพชรกำลังเดินทางเข้ามุกดาหารนะคะ กลับมาเลือกตั้งที่บ้านนอกนะคะ ระหว่างทางที่จะ เอ่อเข้ามุกดาหารนะคะเนี่ย ก็ชมไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าปกติก็จะไม่มีเวลาทำคลิปทั่วไปนะคะ ก็จะทำงานตลอด ก็จะทำแต่คลิปหวยลาวหวยฮานอยนะคะ จริงๆแล้วอยากพาไปเที่ยวไปถ่ายคลิปเยอะๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเวลานะคะ ไว้หยุดงานเมื่อไหร่นะคะ ค่อยดูนะคะ อันนี้คือบรรยากาศบ้านนอกนะคะ ที่มุกดาหารนะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆนี่คือบ้านเหล่าคามนะคะ บ้านเหล่าคาม อันนี้อยู่ห่างจากในเมืองประมาณหกเจ็ดโลนะคะ หกถึงเจ็ดโล หมู่บ้านก็จะติดติดกันแบบนี้ พื้นที่ก็จะติดติดกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ยังไงกดไลค์ไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแม่เพชรไปดูคลิปใครก็จะกดไลค์ไว้ก่อนเลย จะกดไลค์ตลอดเลยนะคะ กดไลค์ทุกคลิปนะคะ แต่ของแม่เพชรนี่ไม่ค่อยกดไลค์กัน คอมเมนต์เจ็ดสิบเงี้ย กดไลค์ประมาณสิบคนเงี้ยก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ สองนาทีครึ่งเนาะ สมมุติว่าแม่เพชรถ่ายไปเยอะกว่านี้ก็ไม่มีใครดูหรอก อย่างเก่งก็ดูแค่เอ่อสองนาทีนะขั้นต่ำ